สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการถอดสลักข่าวและดิฉันสุภาดา วิจักรชัยวงศ์ค่ะเมื่อเร็วๆนี้ก็มีข่าวออกมานะคะถึงกรณีที่สถาบันอุดมศึกษาบางแห่งเปิดรับนักศึกษาทั้งที่เองสภาเรียกว่าสภาวิชาชีพก็ยังไม่รับรองหลักสูตรแล้วนักศึกษาก็เรียนออกไปพอเรียนไปก็เสียเวลาเรียนนะคะพอจบออกมาแล้วนักศึกษาก็ไม่สามารถขอรับใบประกอบวิชาชีพได้ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทั้งเรื่องของผลเสียไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาค่าใช้จ่ายต่างๆตกอยู่กับตัวนักศึกษาเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วทางออกของปัญหานี้เราจะทำอย่างไรค่ำคืนนี้ค่ะดิฉันได้เชิญผู้บริหารจากสกอ.มาร่วมพูดคุยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท กระทรวงสาธารณสุข 30 บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพ และ www.bangkokvoice.com
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการถอดสลักข่าวค่ะคุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภาดา วิจักรชัยวงศ์ค่ะและค่ำคืนนี้รายการค่ะได้เชิญรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจร ตติยกวีรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษามาร่วมพูดคุยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดคุยนะคะถึงเรื่องที่เป็นประเด็นอยู่ณขณะนี้ตอนนี้ค่ะเราไปชมสกู๊ปดีๆจากทางสกอ.กันก่อนค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ.เป็นองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการรับผิดชอบการบริหารจัดการเชิงรุก จัดทำข้อเสนอนโยบายและมาตรฐานการอุดมศึกษา แผนพัฒนาการอุดมศึกษาให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาแนวทางในการสนับสนุนทรัพยากรเพื่อบริหารจัดการการอุดมศึกษาไทย รวมทั้งติดตามตรวจสอบประเมินผลการจัดการศึกษาระดับอุดมศึกษา แผนพัฒนาอุดมศึกษาระยะยาวฉบับที่ 2 มีเจตนารมณ์ให้การอุดมศึกษาเป็นการศึกษาตลอดชีวิตขับเคลื่อนด้วยหลักธรรมาภิบาลโดยสกอ.จะดำเนินบทบาทหน่วยคุ้มครองผู้รับบริการด้านการอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาการอุดมศึกษาไทยไปสู่ความเป็นสากล แต่ยังคงตอบสนองความต้องการของประเทศ รัฐบาลหวังให้อุดมศึกษาไทยเป็นปัจจัยในการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยการบูรณาการทรัพยากรอุดมศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิตเพิ่มศักยภาพในวิชาชีพให้คนไทย และจัดตั้งกองทุนตั้งตัวได้ เร่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยยุทธศาสตร์เตรียมความพร้อมผลผลิตอุดมศึกษาไทยให้รองรับตลาดแรงงานในประชาคมอาเซียน สร้างโอกาสทางการศึกษาด้วยโครงการเงินกู้เพื่อการศึกษาที่ผูกพันกับรายได้ในอนาคตหรือกรอ.ปฏิรูปครูด้วยโครงการครูมืออาชีพ สนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างทุนปัญญาของชาติ สกอ.ยังคงมุ่งมั่นในการทำหน้าที่เพื่อขับเคลื่อนการอุดมศึกษาไทยไปสู่ความเป็นเลิศในระดับมาตรฐานการอุดมศึกษาโลก ซึ่งเป็นฐานสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยให้ก้าวไกลสู่สากลได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆจากสกอ.ค่ะ ส่วนณตอนนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจร ตติยกวีนะคะ ซึ่งท่านเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษา ในการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกคุณหมอกำจรนะคะคุณหมอคะถึงเรื่องของกรณีที่สถาบันอุดมศึกษาเปิดรับนักศึกษา
ครับยินดีครับ
แต่ว่าสภาวิชาชีพไม่ได้รับรองหลักสูตร แล้วแบบนี้นักศึกษาที่จบมาแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขอรับใบประกอบวิชาชีพได้ กับกรณีที่มีข่าวแบบนี้ออกมาอยู่เนืองๆนะคะ
ครับ
ล่าสุดคุณหมอเล่าให้ฟังได้ไหมคะถึงกรณีที่เกิดขึ้น
ที่จริงเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดนะเกิดมาได้เป็นปีเศษแล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่องของสภาวิชาชีพกับสถาบันอุดมศึกษานะครับสถาบันอุดมศึกษานี่มีสภามหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับซึ่งจะมีหน้าที่คอย ดูแลเรื่องหลักสูตรทั้งหลาย เมื่อคณะวิชาหรือสาขาวิชาที่มีความพร้อมจะเปิดหลักสูตรดังกล่าวก็จะขอสภามหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
นะโดยที่ความพร้อมก็จะมีคณาจารย์มีห้องสมุดมีอุปกรณ์การเรียนการสอนมีห้องปฏิบัติการ ต่างๆจนครบถ้วนนะครับแล้วก็ขอสภามหาลัยสภามหาลัยเห็นว่ามีความพร้อมมีหลักสูตรดังกล่าวก็จะอนุมัติหลักสูตร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะแจ้งให้สกอ.รับทราบ
ค่ะ
สกอ.เองก็จะดูแลว่าหลักสูตรดังกล่าวนั้นเป็นไปตามมาตรฐานที่สกอ.กำหนดหรือไม่
ค่ะ
ถ้าเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดมีความพร้อมของคณาจารย์มีความพร้อมของกายภาพนะสามารถจะสร้างบัณฑิตอย่างมีคุณภาพได้เราก็รับทราบหลักสูตรก็แปลว่าหลังจากตรงนั้นเนี่ยก็เริ่มรับนักศึกษาได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นการบริหารหลักสูตรอย่างปกติ แต่วันนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของวิชาชีพ
ค่ะ
คำว่าวิชาชีพหมายถึงอาชีพนะที่ใช้หลักวิชาการนะครับแล้วก็จะต้องมีกฎหมายรองรับเป็นวิชาชีพที่เรียกว่ามี ได้รับความคุ้มครองโดยกฎหมาย
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นแพทย์
ค่ะ
พยาบาลสัตวแพทย์เภสัชกรรมนะครับเทคนิคการแพทย์
ค่ะ
วิศวกรสถาปนิกเป็นต้น
คืออาชีพเฉพาะทาง
อาชีพเฉพาะทางซึ่ง
ค่ะ
เหล่านี้มักจะมีที่มาของการที่จะต้อง มีการคุ้มครองก็เนื่องจากวิชาชีพเหล่านี้จะมีผลกระทบต่อประชาชน
ค่ะ
นะฮะเช่นแพทย์นี่ก็จะมีผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนโดยตรง
ค่ะ
พยาบาลก็เช่นกันเทคนิคการแพทย์ถ้าพิสูจน์อย่างไม่ตรงไปตรงมาก็จะมีผลกระทบต่อประชาชนจึงต้องเป็นวิชาชีพที่ต้องได้รับการคุ้มครอง
ค่ะ
นะครับใครไม่มีใบประกอบวิชาชีพประกอบวิชาชีพเหล่านี้ถือว่าผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะครับ ที่มาตรงนี้เองก็จะมีสภาวิชาชีพขึ้นมาช่วยกันดูแล
ค่ะ
ที่จริงแล้วสภาวิชาชีพเนี่ยจะมีปรัชญาก็คือคอยส่งเสริมให้ผู้ประกอบวิชาชีพประกอบวิชาชีพอย่างมีคุณภาพ แล้วก็มีจรรยาบรรณ
ค่ะ
เป็นหลักนะครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปสภาวิชาชีพเหล่านี้ก็จะมาดูแลเรื่องของใบปริญญาเขาเรียกว่ารับรองปริญญา
ค่ะ
นะครับรับรองปริญญาเสร็จก็จะออกใบประกอบวิชาชีพ อันนี้เองเป็นที่มาของปัญหานะครับ โดยเฉพาะปัญหาจะเกิดขึ้นกับสถาบันที่สร้างหลักสูตรใหม่
ค่ะ
นะครับสร้างหลักสูตรใหม่ขึ้นมาเนี่ยการรับรองหลักสูตรใหม่เนี่ยเป็น ข้อปัญหาที่ค่อนข้างยาก ก็น่าเห็นใจสภาวิชาชีพนะครับเขาก็อยากให้มีการผลิต บัณฑิตที่มีคุณภาพสูงออกมา
ค่ะ
เขาต้องมั่นใจและแน่ใจได้ว่าการกระบวนการผลิตเนี่ยเป็นไปอย่างมีคุณภาพ
ค่ะ
ก็พยายามจะกำกับเรื่องของกระบวนการผลิต แต่ที่จริงแล้วเนี่ยการที่มหาลัยแต่ละแห่งก่อนที่เขาจะ พัฒนาหลักสูตรขึ้นมาเนี่ยเขามีความพร้อมอยู่แล้วระดับหนึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เขามารับรองเนี่ยเขาก็จะรับรองตัว
ค่ะ
สถาบันไม่ใช่รับรองหลักสูตร
รับรองตัวสถาบัน
รับรองว่าสถาบันมีความพร้อมแค่ไหนในการผลิต
ค่ะ ค่ะ
นะหลักสูตรจริงๆเนี่ยได้รับการรับรองมาตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ
นะครับในทั่วไป สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสภา สัตวแพทย์นะหรือของเทคนิคการแพทย์หรือของพยาบาลก็เคยเกิดปัญหานะครับถ้ายังจำได้เมื่อ2
ค่ะ
ปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็เกิดปัญหาขึ้นเนื่องจากการรับรองเป็นรายปี ปัญหาเกิดขึ้นตรงที่ว่าการรับรองเนี่ย ระบุว่ารับรองแล้วเนี่ยถ้าไปพบว่าไม่รับรองเมื่อไหร่ก็ถือว่ายกเลิก การรับรอง
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นปัญหากับเด็กที่เข้าไป
ค่ะ
นะเด็กเข้าไปปีหนึ่งยังรับรองอยู่ปี2รับรองอยู่ถ้าปี3ไม่รับรองเด็กเหล่านี้ก็จะไม่ได้ใบประกอบวิชาชีพ
เคว้งเลยตอนนั้น
ครับ ตรงนี้เองก็เป็นที่มาของการที่เราพยายามปรึกษาหารือกับสภาวิชาชีพ
ค่ะ
นะขอความเห็นใจว่าถ้าดำเนินการอย่างนี้เนี่ยคนที่จะเป็นปัญหามากที่สุดก็คือนักศึกษา
ค่ะ
นะครับซึ่งทางสภาวิชาชีพหลายสภาก็รับฟังหลายสภาก็พยายามที่จะปรับ นะบางแห่งเท่านั้นที่ยังมีปัญหาเรื่องของรายละเอียด
ค่ะ
นะซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของในปัจจุบัน สภา มหาวิทยาลัยของอุดมศึกษาทั้งหลายก็พยายามจะปรับตามที่สภาวิชาชีพแนะนำนะ
ค่ะ
ร้องขอมาว่าขอให้ปรับปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาก็พยายามจะดำเนินการอยู่
ค่ะ
แต่จนแล้วจนรอดเนี่ยก็ยังมีประเด็นปัญหาอยู่บ้างครับ
ค่ะที่บอกว่าเป็นประเด็นปัญหาเนี่ยพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าประเด็นปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ย คืออะไรคะ
เท่าที่รับทราบมาจากข้อมูลนะครับถ้ายังไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยสภาวิชาชีพบางแห่งเนี่ยเข้าไปดูในกระบวนการอย่างในรายละเอียดมากเกินไป นะคือไปดูว่าอาจารย์จบมากี่ปีแล้วมีประสบการณ์อย่างไรบ้างซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ปรัชญาในการจัดการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่น่าจะเป็นหน้าที่ของสภาวิชาชีพน่าจะเป็นหน้าที่ของสกอ.นะครับเช่นจะดูว่าอาจารย์มีคุณภาพเพียงใด
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเราก็อยากได้อาจารย์ที่ดีที่สุดนะใช่แต่ว่าต้องดูความเป็นไปได้ของสถาบันที่เปิดใหม่ด้วย
ค่ะ
นะครับสถาบันที่เปิดใหม่ท่านจะ ขอว่าจะต้องมีอาจารย์ที่มีประสบการณ์แล้ว3ปี4ปีนี่ย่อมเป็นไปไม่ได้
อืมค่ะ
นะจะต้องเริ่มจากอาจารย์ที่ยังไม่มีประสบการณ์แต่เขามีความรู้ นะครับมันจะต้องเป็นค่อยเป็นค่อยไปในลักษณะของปรัชญาการจัดการศึกษามันเป็นหลักอย่างนั้นแต่สภาวิชาชีพน่าจะไปดูเรื่องของบัณฑิตถ้าไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่าบัณฑิตที่ผลิตออกมาเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่จะประกอบวิชาชีพได้แล้วก็ไปวัดตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของสภาวิชาชีพเนี่ยในต่างประเทศเขามีเหมือนบ้านเราไหมคะ
นะฮะ มีฮะมีคล้ายๆกันนะครับแล้วก็จะมีปัญหาคล้ายๆกันแต่ว่าเขาก็จะปรับจนกระทั่งที่เข้าไป ช่วยกันดูแลได้ครับ
ค่ะช่วยไปแล้วในส่วนของสภาวิชาชีพเนี่ยมีถือได้ว่ามีบทบาทกับการจัดทำหลักสูตรให้กับสถาบันอุดมศึกษาไหมคะ
ขณะนี้เนี่ยเราหลังจากที่เกิดเรื่องกับพยาบาลเมื่อสัก3ปีที่แล้วนะครับเราก็พยายามกลับมาดูหมดทุกเรื่องนะครับและเราก็มีการพัฒนาที่เรียกว่ากรอบมาตรฐาน
ค่ะ
คุณวุฒิของวิชาชีพต่างๆนะครับเราที่เรียกว่า
ค่ะ
TQF นะภาษาอังกฤษเรียก TQF
ค่ะ
นะคือกรอบมาตรฐานคุณวุฒินะครับในสาขาวิชาต่างๆซึ่งในการพัฒนาตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าในการจัดหลักสูตรต่างๆนี่จะเปิดการสอนอย่างไรต้องประกอบไปด้วยความพร้อมอะไรบ้างมีเครื่องมือเครื่องไม้อะไรบ้างจะสอนอะไรบ้าง
ค่ะ
ลงรายละเอียด การพัฒนาตรงนี้เนี่ยในระยะหลังเราก็จะเชิญสภาวิชาชีพเข้ามาให้ข้อคิดเห็นตั้งแต่แรก เพื่อที่จะบรรจุความต้องการของสภาวิชาชีพทั้งหมดเนี่ยไว้ในหลักสูตรให้เรียบร้อยตั้งแต่แรก
ค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาภายหลัง
เพื่อที่ว่า เมื่อผ่านไปแล้วเนี่ยสภาวิชาชีพจะไม่มีปัญหากับเรากับสกอ.ด้วยที่ผ่านมาได้ดำเนินการไปกับพยาบาล
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครุสภาก็คือศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์ก็จะมีส่วนเข้ามาดูแลตั้งแต่ต้น
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ยังมีสาขาที่เหลืออีกเยอะไหมคะที่ทางสภาวิชาชีพเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดหลักสูตร
ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเมื่อปีที่แล้วมี13สภาวิชาชีพแล้วก็กำลังจะเพิ่มเป็น15ในปีนี้นะครับก็มีหลายๆหลักสูตรที่เราก็กำลังพัฒนาไปด้วยกันเช่นแพทย์แผนไทย
ค่ะ
ก็มีนะแล้วก็กำลังพัฒนาไปด้วยกันหลายๆอันก็ดำเนินการไปครับ
ค่ะ ค่ะพอจะบอกได้ไหมคะว่าจากเดิมเนี่ย เรียกได้ว่าสภาวิชาชีพจากเดิมมี13
ครับ
แล้วตอนนี้เพิ่มเข้าไปเป็น15อีก2สาขาที่เรียนเนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้าไปคะ
มาจากสาธารณสุขฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางสาธารณสุข ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวของสภาวิชาชีพกับปัญหาที่เกิดขึ้นที่อย่างที่ได้เกริ่นไว้ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท กระทรวงสาธารณสุข 30 บาทยุคใหม่เพิ่มคุณภาพ และ www.bangkokvoice.com